สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาทำการบันทึกรายการค้าของวันที่ 14 มกราคม ส่งสินค้าให้ Golden Place ตาม Sale Order ส่งสินค้าครบตามจำนวนส่งใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่ SI 0001/00003 ค่ะ เราเข้าไปที่หน้า Smartbiz นะคะ เราแค่เลือกไปที่ระบบขายและรับจองสินค้า จากนั้นเข้า Workflow ไปที่ Invoice สินค้า แล้วให้เลือกขายที่ขายเชื่อนะคะ เมื่อคลิกเข้าไป มันก็จะปรากฏว่าเป็นเล่มเอกสารที่ 0001 ขายเชื่อสินค้า คลิกโอเคค่ะ จากนั้นก็จะเป็นหน้า Invoice จะเห็นว่ามี Invoice แล้ว 1 ใบนะคะ เราก็จะเพิ่ม เลขที่และเลขที่อ้างอิงไม่ต้องระบุนะคะ โปรแกรมจะรันให้อัตโนมัติ วันที่รายการค้าเกิดในวันที่ 14/01/58 ลูกค้ารหัส เราก็กดจุดแล้ว Enter นะคะ เพื่อเลือกลูกค้า เราก็จะเลือกเป็น Golden Place ค่ะ ไปที่ช่องค้นเอกสาร SO ให้เราเปลี่ยนจาก N เป็น Y แล้วเลือกค้นระบุเป็นใบ ก็จะขึ้นหน้าระบุเลขที่เอกสารให้เราว่าเราจะค้นเอกสาร SO ใบสั่งขายเลขที่ 0001 เราจะค้นได้โดย ในช่องเลขที่ภายในเรากดจุด Enter แล้วเราก็จะเห็นว่า มีรายการใบสั่งขายสินค้า ค้างอยู่ใบหนึ่งนะคะ ให้เรานำไปอ้างอิง ของวันที่ 701/58 เลือกค่ะ คลิกโอเค ใช้อัตราแลกเปลี่ยนตามเอกสาร SO นะคะ ข้อมูลจากใบอ้างอิงก็จะมาปรากฏใน Invoice ของเราโดยอัตโนมัติ จะเห็นว่ามูลค่ายอดสุทธิเป็น 38,520 บาท ก็ว่าเรากรอกข้อมูลเสร็จสิ้นแล้ว เราก็กด F10 เพื่อเป็นการบันทึก โปรแกรมก็จะทำการลงบัญชีอัตโนมัติให้ เป็นเดบิตลูกหนี้การค้า 38,520 เครดิตขายเชื่อ 36,000 เครดิตภาษีขาย 2,520 บาท ทั้งสองด้าน balance กันคือ 38,520 บาท F10 บันทึกอีกครั้งค่ะ คลิกโอเคนะคะ พิมพ์ ตอนนี้เราจะยังไม่พิมพ์นะคะ ออกได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเห็นว่ามีใบ invoice เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งใบ ชื่อลูกค้าก็คือ Golden Place นะคะ ที่เราเพิ่งจะบันทึกไป ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ คลิกออกค่ะ ขอบคุณค่ะ